หนึ่งทศวรรษโครงการกองทุน ซี พี เอฟ คืนสุขผู้สูงวัย ร่วมสร้างสังคมเอื้ออาทร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์ โดยมีสัดส่วนของประชากรสูงวัยเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรทั้งหมด ในกลุ่มผู้สูงวัยเหล่านี้ มีทั้งที่มีรายได้เลี้ยงตัวเอง มีลูกหลานดูแล และกลุ่มผู้สูงวัยที่ไร้ที่พึ่ง ไม่มีรายได้ ไร้คนพึ่งพา สวัสดิการของรัฐที่ให้ความช่วยเหลือผ่านโครงการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยยังชีพคนพิการ ถือเป็นเงินช่วยเหลือเพื่อการยังชีพในแต่ละเดือน เป็นเงินที่ช่วยให้ท้องอิ่ม แต่พวกเขาก็ยังต้องการกำลังใจให้ชีวิตเดินหน้าไปด้วยรอยยิ้ม บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ตระหนักถึงค่านิยมเรื่องความกตัญญู จึงปลูกฝังให้พนักงานทุกคนตอบแทนคุณผู้สูงอายุผ่านโครงการกองทุน ซี พี เอฟ คืนสุขผู้สูงวัยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเข้าสู่ปีที่ สิบ แล้ว ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ซี พี เอฟ ให้ความช่วยเหลือและดูแลผู้สูงวัยไร้ที่พึ่งพิง ที่อาศัยอยู่รอบฟาร์มและรอบโรงงานของบริษัทไปแล้ว เก้าร้อย ราย ในทุกๆเดือนจะมีพนักงาน ซี พี เอฟ จิตอาสานำเงิน สองพัน บาท มอบให้แก่ผู้สูงอายุเพื่อใช้ดำรงชีพ ช่วยดูแลคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น นอกจากนี้บริษัทยังประสานกับหน่วยงานในพื้นที่ เช่น องค์การบริหารส่วนตำบล อาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียน และตรวจสุขภาพในเบื้องต้นแก่ผู้สูงวัย ทุกๆปีบริษัทได้พิจารณารับผู้สูงอายุที่ไร้ที่พึ่งพิงเข้าร่วมโครงการ โดยมีเกณฑ์พิจารณาดังนี้ เป็นผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ไม่มีลูกหลานดูแล อาศัยอยู่ในรัศมีห่างจากฟาร์มหรือว่าโรงงานของบริษัทไม่เกิน ห้า กิโลเมตร และอาศัยอยู่มาไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปี ไม่เป็นผู้ติดสุรายาเสพติดและการพนัน เพื่อสร้างความสุข ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี และสร้างรอยยิ้มให้กับผู้สูงวัยในบั้นปลายชีวิต การสร้างสังคมเอื้ออาทรและความกตัญญูรู้คุณ เป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญในความรับผิดชอบต่อสังคมที่ ซี พี เอฟ มุ่งมั่น เดินหน้าโครงการกองทุน ซี พี เอฟ คืนสุขผู้สูงวัยมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมไทย สอดรับตามแนวนโยบายของเครือ ซี พี และรัฐบาล ในการก้าวสู่สังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพ
ขอบคุณมากๆที่ได้มาช่วยเหลือแค่ว่าคนไม่ช่วยเหลือผู้ตกยากจนได้แบบนี้มาช่วยให้มีได้อยู่ดีกินดีมีความสุข